สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการธิดาพานคราของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะฮะ เราก็ทำการเทพื้นนะครับ ชั้นที่3นะฮะบ้านหลังที่3นะครับ นี่บ้านหลังที่1ของเราก่อกำแพง แล้วก็เตรียมที่จะทำบันไดนะครับนี่นะบันได นี่นะครับจะขึ้นบันไดนะครับนี่ฮะนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เราก็ยังทำงานกันอยู่นะฮะทุกคน ก็บรรยากาศวันนี้ครับอึมครึมมากฮะดูท้องฟ้าครับทุกคน อ๋อนะฮะตอนนี้เราก็ไล่กันเต็มที่ นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับไปดูการเทพื้นบ้านหลังที่3ของเรานะครับ วันนี้ นะช่างก็เข้ามาทำงานกันเต็มที่นะครับ วันนี้ครับ ซีแพคฮะโน่นครับดูไกล เทแล้วนะครับ ก็เหลือรถอีก รออีกรถหนึ่งนะครับ เนี่ยบรรยากาศเรานะครับ พาชมบรรยากาศ ก็ไล่เทพื้นกันนะครับ ตอนนี้โอ้โหบรรยากาศ ฝนตกรินนะฮะนะครับ ถ้าไม่ตกหนักก็ไม่เป็นไรนะครับนะฮะแต่ว่าถ้าตกหนักนี่เดี๋ยวเราต้อง มาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะครับ ต้องดูสภาพฝนก่อนตอนนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็รอรถปูนอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่ามันจะตกยังไงนะครับ อีกรอบหนึ่งเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ก็คือถ้ามันตกไม่หนักนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าตกหนักเลยนะครับ งานพื้นนะครับ เราต้องให้มันแห้งแล้วก็หว่านปูนไว้นะครับ หว่านปูนเขียวนะครับ หว่านปูนเขียวไว้แล้วก็ปาดหน้าไว้นะครับ นะฮะ ไม่งั้นหน้าจะลอกนะครับ ถึงว่าเราจะปูกระเบื้องนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ นะเซฟไว้นะครับ เพื่อไม่ให้หน้ามันลอกนั่นเองหน้าพื้นนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ลุยงานกันเต็มที่นะครับนะฮะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับ ดูกันเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ